คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็จับตามองอย่างมากในวงการบันเทิงบ้านเรานั่นเองนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยที่จะหยิบมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังเนี่ยก็คือเรื่องราวของพี่ดังพันกรนะฮะที่มีการฟาดนิ่มๆกลับหลังเบียร์ เดอะวอยซ์เนี่ยออกมาคอมเมนต์ถามว่าคือใครนั่นเองนะฮะซึ่งพี่ดังเนี่ยบอกว่าอยู่ชั้น G เลยไม่รู้ว่าดาดฟ้าเนี่ยเป็นอย่างไรนั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าชาวเน็ตขยี้คนละเบอร์นั่นเองครับก็ต้องบอกว่าเป็นการจุดไฟรอบใหม่สำหรับดราม่าบนโซเชียลนั่นเองนะคุณผู้ชมเมื่อโพสต์ต่างๆใน Facebook ของเบียร์ เดอะวอยซ์เนี่ยถูกแท็กชื่อพี่ดังพันกรอยู่ซ้ำๆจากชาวเน็ตนะฮะจนเบียร์ เดอะวอยซ์เนี่ยถึงขั้นต้องออกมาถามว่าเขาคือใครนั่นเองนะครับแต่ดูเหมือนคำถามสั้นๆของเบียร์ เดอะวอยซ์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันเริ่มที่จะกลายเป็นดราม่าเดือดเกิดขึ้นเมื่อชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์ขยี้ไม่ยั้งเลยครับพร้อมกับรื้อประวัติดังพันกรออกมานะครับคุณผู้ชมและแน่นอนว่างานนี้เนี่ยพี่ดังพันกรไม่ปล่อยผ่านครับมีการโพสต์ข้อความลง Facebook ดังพันกรครับคุณผู้ชมแชร์คอมเมนต์แบบแสบๆของชาวเน็ตครับอาทิเช่นเนี่ยโพสต์ถามโง่ๆแบบนี้สงสัยตอนเด็กเนี่ยแม่เขย่าแรงไปหน่อยเนี่ยและก็บอกว่าเป็นนักร้องทั้งคู่แต่คนหนึ่งดังเพราะผลงานล้วนๆอีกคนดังเพราะว่าแก้ผ้าโชว์กับแย่งผัวชาวบ้านนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะฮะพี่ดังพันกรเองก็ยังมีการเขียนแคปชั่นแบบเบาแต่ว่าแรงนะคุณผู้ชมบอกว่าแม่ขอไม่พูดนะเพราะว่าลูกๆเนี่ยพูดแทนหมดแล้วแล้วก็แฮชแท็กแม่นายพันกรนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แฮชแท็กดังพันกรนั่นเองแล้วก็บอกว่าคนละเบอร์เพลงแม่เองลองเข้าไปฟังนั่นเองนะฮะงานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดแต่ที่แน่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมแฟนคลับยุคบุกเบิกพร้อมใจประกาศกล้าวเลยครับคุณผู้ชมอย่าเทียบรุ่นถ้ายังไม่รู้จักตำนานนะฮะซึ่งฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยนะหลายคนก็อาจจะงงว่าดราม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรแล้วเข้าไปตีกันได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือเรื่องราวมันมาจากรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มที่ได้มีการเสนอรายการนี้เนี่ยแบบผัวผัวเมียเมียแล้วก็ทำให้มีการโพสต์ข้อความของเบียร์ เดอะวอยซ์ออกมานะครับคุณผู้ชมในเรื่องของผัวผัวเมียเมียนี่แหละทำไมไม่เสนอเรื่องอื่นในลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยพี่หนุ่มก็เองก็มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวเลยครับและทีนี้เนี่ยเบียร์เองก็มีการเข้าใจผิดนะฮะคิดว่าพี่หนุ่มเนี่ยมีการโพสต์ถึงตัวเองนะพี่หนุ่มเองก็ได้มีการติดต่อหลังบ้านไปหาผู้จัดการส่วนตัวของเบียร์ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันหลังบ้านเนี่ยซึ่งผู้จัดการของเบียร์เนี่ยก็ด้านไปส่งข้อความสื่อสารผิดอีกนะฮะบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยทักมาขอโทษหรือว่าโทรมาขอโทษเบียร์ เดอะวอยซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนฝั่งพี่หนุ่มเองก็บอกว่าไม่ได้ขอโทษอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยจะขอโทษทำไมแล้วมันก็เริ่มกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีหนึ่ง สอง สาม สี่เข้ามานะครับคุณผู้ชมและแน่นอนว่ามีแม่ดังพันกรเราเนี่ยอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็เกิดเป็นดราม่าตามที่ทุกคนได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและเรื่องนี้เนี่ยมันไปถึงขั้นการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นแล้วหลังจากที่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยมองว่าเบียร์ เดอะวอยซ์เนี่ยนะฮะไม่ยอมหยุดแล้วก็ล้ำเส้นจนเกินไปจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะฮะพี่หนุ่มเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าเนี่ยคำฟ้องจากนักข่าวกากาคนหนึ่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมพร้อมกับใส่กรอบทองเลยนะเป็นหมายฟ้องครับบริษัทวันดีคืนดีจำกัดนะฮะจำเลยที่หนึ่งแล้วก็นายภูดิตกำเนิดพลอยจำเลยที่สองระหว่างเนี่ยนางสาวจุดๆไปนะครับคุณผู้ชมก็เป็นที่รู้กันนะหลายคนก็เข้าไปแชร์อย่างมากมายสำหรับโพสต์ล่าสุดของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวล่าสุดที่เอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันนั่นเองครับ